CRV G4 2.0 นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานด้วยนะครับ ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะครับ ส่งงานครับ CRV Gen 4 เครื่อง 2.0 นะฮะ คันนี้เข้ามา remap ฮะ จูนกล่องหลังใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ก็ล้อ 18 ท่อเดิมนะฮะ Gen 4 มีเรื่องเดินเบาสั่น ลิ้นหรี่จัดการให้ครบเต็มระบบนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไบแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Speed test นะฮะ เปิด IKD โหลดจริงทุกอย่างนะครับล้อ 18 ยางใหญ่นะฮะ เครื่อง 2.0 น้ำมันโซฮอล์95 ลิ้นไม่หรี่แล้วด้วย เดินยาวๆ โอเค ส่งงานครับ